สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสอนเล่นแม่งูแบบว่าพื้นฐานมือใหม่ที่แบบทุกคนขอมาแบบเอาง่ายๆแบบเข้าใจง่ายเลยนะทุกคนหวังว่าจะทุกคนจะเข้าใจในคลิปนี้นะครับทุกคนโอเคเริ่มเล่นแม่งูเนี่ยเราควรจะเอาอะไรไปนะครับเอาแบบอะไรไปดี ส่วนตัวนะครับผมแนะนำนะครับสำหรับมือใหม่นะครับผมแนะนำเป็น Patroller นะครับหรือว่าสุนัขลาดตระเวนนะครับดีสุดเพราะว่า cooldown มันอยู่ที่90วิซึ่งค่อนข้างไวนะครับแต่ว่า อีกอันนึงก็จะเป็น blink นะครับ cooldown จะอยู่ที่150วิใช่ไหม ถามว่าถ้าผมมีคนถามว่าเอ้ยทำไมถึงไม่เอา blink ไปล่ะ blink ไปไม่ได้หรอเอาไปได้ครับแต่ว่านั่นแหละ ก็คือ สุนัขลาดตระเวนอ่ะมันจะดีกว่าตรงที่แบบ เราสามารถใช้ได้เรื่อยๆนะเพราะว่า cooldown มันค่อนข้างไวไงทุกคนแล้วก็ต้นเกมอ่ะแม่งูเป็นตัวที่ไล่ยากมากนะแบบไล่ช้าทุกคนใช้คำว่าไล่ช้านะถ้าแบบเซอร์ไม่ง่ายอย่างเงี้ยมันก็จะเก็บยากมากดังนั้นการเอาหมาไปนะมันจะทำให้เราเก็บ sur ได้ไวขึ้นนะครับส่วน blink นะ blink ไม่ใช่ไม่ดีนะคน blink มันดีนะแต่ถ้าเรา blink ไม่โดนเงี้ย กรณี blink ไม่โดนอ่ะคือ cooldown มัน150วิไงทุกคนกลายเป็นว่าแบบแม่งูก็จะเป็นตัวเปล่าที่แบบไม่สามารถใช้ skill อะไรได้เลยนะทุกคนต่อไปนะครับก็จะเป็น perk นะครับก็คือ เกมอ่ะก็มี perk แนะนำให้อยู่แล้วนะครับทุกคนก็จะเป็น2แบบนะครับเป็นแบบต้านทานกับแบบทั่วไปนะครับ ต่างกันยังไงก็คือต้านทานนะครับก็จะเป็นแบบว่ามี การ stun เล็กน้อยนะครับแบบฟื้นฟูเร็วขึ้นเวลาแบบโดนแบบเอฟเฟกต์พวกแบบทำให้มึนงงอะไรเงี้ยมันก็จะแบบ เราก็จะแบบว่าโดน stun น้อยลงแต่จริงๆมันก็ไม่ได้จำเป็นมากขนาดนั้นนะสำหรับแม่งูนะครับส่วนเป็นแบบทั่วไปก็จะเป็นแบบแมวนะครับ perk ที่แบบว่าเดินไวขึ้นเวลาแบบไม่ได้มอง sur ก็คือ perk แมวที่ผมใช้ตอน perk ของผมอ่ะเดี๋ยวผมจะเปิด perk ของผมให้ดูด้วยนะครับ คืออันนี้ดีมากนะเพราะว่าถ้าเป็นแบบคนที่เพิ่งหัดเล่นแม่งูใหม่ๆนะครับบางทีอาจจะยังโซนหรือว่าดัก sur ไม่เก่งนะครับบางที perk นี้อาจจะแบบเป็น perk ที่ตอบโจทย์สำหรับบางคนนะที่แบบอาจจะอยากแบบ จับ sur วางเก้าอี้แล้วแบบส่อง sur เห็นคนจะมาช่วยเงี้ยมันก็จะมีประโยชน์นะครับ แต่ถ้าสำหรับบางคนอาจจะแบบไม่จำเป็นนะแบบถ้าเราเล่นแบบระดับหนึ่งแล้วแบบเราสามารถโซนได้แล้วอะไรเงี้ยแบบรู้แบบมองเครื่องดีอะไรเงี้ยรู้ว่าใครจะมาดึงเงี้ยมันก็ ไม่ต้องเอาไปก็ได้นะครับเดี๋ยวมาดู perk ของผมกันบ้างดีกว่านะครับจะเป็น แว่นแตกขั้นหนึ่งนะครับแมวหนึ่งนะครับแล้วก็ ชาร์จไวนะครับบุมบามก็คือจะแบบว่าเคลื่อนที่ไวขึ้นเวลาชาร์จก็คือชาร์จจะตีเร็วขึ้นนะ 8% นะ5วิ แล้วก็จะเป็นสลับ skill กับตาแดงตอนท้ายเกมนะครับ ก็ประมาณนี้ครับส่วนถ้าใครยังไม่ชินแบบว่ากับการดักหรือโซนไกลก็ ไปเอา perk ของเกมได้นะครับแต่ว่าถ้าใครแบบรู้สึกว่า แบบอยากชาร์จไวๆอยากชาร์จไกลๆอยากเพิ่มระยะการชาร์จอะไรเงี้ยเพราะปกติแม่งูมันเป็นตัวที่ค่อนข้างตี สั้นนะครับตีสั้นมากนะครับก็คือถ้าอยากชาร์จแล้วก็กลับมาไวก็คือ perk นี้ก็เป็นอีกทางเลือกที่ดีเหมือนกันนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดู in game กันเดี๋ยวว่ามีอะไรบ้างนะครับเข้าเกมมาแล้วนะครับเราก็จะมีร่าง control ก็คือร่างแม่นะครับหรือว่าร่างหลักนั่นเองนะครับที่เราเรียกว่าเป็นร่างที่ sur มองไม่เห็นนะครับอันนี้เป็นร่างที่แบบ sur ไม่สามารถมองเห็นได้แล้วก็เราจะมี ต้นกำเนิดอยู่ก็คือตัวหลักเรานั่นเองนะครับคือทุกคนสังเกตนะเราจะมี2ร่างให้คุมตอนแรกใช่ไหม อันนี้คือร่างที่เราสามารถใช้ตี sur ได้ปกติไม่มีการหายนะครับทุกคนสังเกตนะครับเราจะมี sur ด้วยกัน4คนใช่ไหมทางมุมขวาบนเนาะ ให้ทุกคนนับ sur เป็นเลขนะครับก็คือจะเป็นบุรุษไปรษณีย์ก็จะเป็นเลข1นักบินกองทัพก็จะเป็นเลข2นะครับส่วนนักจิตวิทยาจะเป็นเลข3มายากลก็จะเป็นเลข4นะครับทุกคนอันนี้คือร่างหลักนะครับตรงล่างสุดคือร่างหลัก เบอร์แรก เบอร์ที่ไม่มีเลขก็คือจะเป็นต้นกำเนิดที่เราจะเป็นร่างแบบเนี้ยร่างที่เราใช้สามารถตี sur ได้ทั่วไปเนาะ เราให้จำไว้ว่าอันนี้คือเบอร์1 2 3 4ก็คือจะเรียงตาม sur ที่ผมพูดไปข้างต้นนะก็คือ1 2 3 4เดี๋ยวทุกคนสังเกตนะเดี๋ยวผมจะไปสาบนักจิตให้ดูนะว่า นักจิตเป็นเบอร์3หรือเปล่าเดี๋ยวผมจะสาบให้ทุกคนดูนะครับผม นักจิตก็จะเป็นกาฝากหมายเลข3นะครับนี่ ดังนั้นหมายความว่าการสลับตัวทุกคนก็จะง่ายขึ้นนะถ้าสมมติทุกคนจำเลขได้นะ จำไว้ว่าไม่มีเลขคือ ต้นกำเนิดก็คือร่างหลักที่เป็นลูกอะลูกหลักที่แบบเราตีแบบไม่หายนะทุกคนก็จะเป็นตัวแรก แล้วเบอร์1ก็จะเป็นของบุรุษไปรษณีย์เบอร์2ก็จะเป็นของนักบินเบอร์3ก็จะเป็นของจิตวิทยาแล้วก็เบอร์4ก็จะเป็นของมายากลดังนั้น ขั้นตอนแรกทุกคนที่สำคัญก็คืออันดับแรกคือทุกคนต้องไปฝึกสลับตัวในโหมด custom นะครับ ก็คือฝึกสลับตัว ฝึกแบบสลับเงี้ยสลับตัว สลับให้ชินอะไรเงี้ย จะได้แบบว่า เพิ่มความคล่องขึ้นนะครับเวลาเราไปเล่นจริงในเกมแบบใน rank เงี้ย ฝึกสลับตัวเงี้ย ก็ฝึกไปเรื่อยๆนะครับ ลองฝึกสับๆดูคนนู้นคนนี้แล้วก็สลับนู่นนี่นั่นนะครับก็จะทำให้เราแบบ เล่นง่ายขึ้นเนี่ย นี่นะครับประมาณนี้เลยต่อไปนะครับก็คือร่างหลักเมื่อกี้ที่ผมบอกใช่ไหมว่ามันสามารถตี sur ได้เหมือนฮันทั่วไปใช่ไหม แต่ทุกคนเบอร์3จิตเป็นสีแดงใช่ไหม คือนักจิตก็จะเห็นเราเป็นกาฝากตัวสีแดงเหมือนกันทุกฝากตัวที่เราสาบนักจิตไปนะไปตีนักจิตอ่ะ กาฝากเราก็จะหายไปเลยทุกคนเนี่ยมันจะบอกว่ากาฝากหายตัวใช่ไหม แต่ถ้า เราอ่ะเอากาฝากที่เราสาบสมมติเราสาบ coordinator ใช่ไหมสาบโคไว้ แล้ว เราเอาไปตีคนอื่นอ่ะ กาฝากตัวนี้ก็จะทำหน้าที่เหมือน ตัวต้นกำเนิดเราเลยเว้ยทุกคน คือมันจะไม่หายไปยกเว้นแต่ว่าเราไปตีร่างที่เราสาบไว้อ่ะอันนี้เสริมอีกนิดนะครับทุกคนส่วนถามว่าบางคนถามว่าร่างแม่ทำอะไรได้นอกจาก control ตัวละครเนาะ ก็คือร่างแม่ก็ทำได้นะครับก็อันนี้เป็น trick เล็กๆน้อยๆของแม่งูนะครับอาจจะไม่ advance มากแต่ก็เอาไปฝึกได้ก็คือแม่งูสามารถกั้นหน้าต่างได้นะครับ sur คือ sur ไม่สามารถแบบข้ามได้อะทุกคน คือ sur ไม่สามารถข้ามได้เราเอาร่างแม่มากั้นหน้าต่างได้นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดู in game แนวทางการเดินเกมในเกมว่าเราต้องทำอะไรบ้างนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดู in game กันเลยนะครับผมอย่างแรกนะครับคือการเล่น Hunter นะทุกคนต้องแบบ จำจุดเกิด sur ให้ได้ของแต่ละ map ว่า สมมติถ้าในกรณีที่ไม่มีพลิกจุดเกิด เราจะไปไล่ใครเราจะไล่ประมาณตรงไหนเราจะ ตัวปั่นจะเกิดตรงนี้หรือเปล่าหรือเกิดตรงนั้นหรือเปล่าพยายามจำจุดเกิดให้ได้ว่า sur มันจะเกิดประมาณตรงไหน นะครับก็คืออันนี้คือต้องใช้การเล่นบ่อยๆนะครับทุกคนอันนี้สำคัญมาก แต่ถ้ามีพลิกจุดเกิดก็ไม่มีปัญหาครับก็ไปไล่ตามจุดเกิดของ sur นั้นๆเลยนะครับผมที่สองแล้วคือ เวลาเราจะวางเก้าอี้นะเราไล่เสร็จเราจะไปวางเก้าอี้เราพยายามไป วางใกล้ๆเครื่องนะครับแบบให้มันโซนเครื่องให้มันได้เยอะที่สุดนะทุกคนหรือแบบบางกรณีถ้ามันไม่ได้จริงๆก็ไม่เป็นไร เราเน้นดักเอานะดักเก้าอี้ดัก sur ที่จะมาช่วยอะไรเงี้ย ต่อไปก็คือมาถึงพูดถึงดักเก้าอี้ใช่ไหม อย่างแรกคือพอเราวางเก้าอี้ปุ๊บในกรณีเป็นแม่งูนะครับวางเก้าอี้ปุ๊บพยายามสังเกตเครื่องนะว่า สมมติเรามัน sur มี4คนใช่ไหม เราก็จับคนนี้วางแล้วเราก็ดูเครื่องว่ามีเครื่องโซนไหนบ้างบริเวณไหนบ้างที่สั่นอยู่นะมันจะมี3เครื่องที่เหลือต้องปั่นอยู่แน่นอนนะทุกคน สมมติว่าในกรณีที่ sur เจ็บกันนะ พูดถึงในกรณีที่ sur เจ็บกันใช่ไหมแบบเราเห็นเครื่องนึงสั่นแน่ๆ แล้วที่เหลือหยุดแล้วแบบ sur เจ็บกัน เป็นไปได้ว่าไอ้เครื่องที่มันหยุดไปอะตอนแรกสั่นใช่ไหมเป็นไปได้ว่า sur เขาฮิวกันเว้ย ดังนั้น รู้ได้เลยว่าไม่มีคนมาดึงแน่ๆ เพราะว่ามีเอฟเฟกต์อยู่นะครับคือ sur อีกคนนึงทำอีกอย่างหนึ่งแล้วก็ที่เหลืออีก2คนคือหายไปแล้วเครื่องไม่สั่นแสดงว่า sur เขาฮิวกันนั่นเองครับผมหลักๆก็ประมาณนั้นนะครับก็คือสังเกตเครื่อง แล้วก็พยายามเอา กาฝากหรือลูกรองอ่ะหรือแบบร่างรองเราไปโซนบริเวณตรงนั้นไม่ให้ sur เขาเข้ามาดึงได้เพราะว่ามันมี2ตัวแล้วไงแม่งูเวลาเราจะเฝ้าเก้าอี้ใช่ไหมเราจะมีตัวเฝ้าเก้าอี้1ตัวแล้วก็ตัวไปโซนไกล1ตัวนะครับ สุดท้ายก็คืออันลำดับที่4ใช่ไหมก็คือประสบการณ์การเล่นนะครับอันนี้คือ สอนไม่ได้ก็คือทุกคนต้องแบบไปลองไปเจอมานะครับทุกคนต้องแบบไปลองดูว่า แบบเราเล่นแบบนี้แล้วเป็นยังไงบ้างไปเจอมาอย่างนี้เป็นยังไงบ้างแล้วเราก็เอามาแก้ไขเรามีข้อเสียยังไงหรือไม่ก็แบบว่า ตาไหนที่แพ้เราก็พยายามแบบ save วิดีโอมาดูนะว่าเฮ้ยเราเล่นพลาดตรงไหนนะอะไรเงี้ยแล้วรอบหน้าเราควรแก้ยังไง วิธีนี้ก็เป็นวิธีนะทุกคนแบบว่า save วิดีโอไว้แล้วก็มาดูว่า เราพลาดตรงไหนหรือเปล่า เฮ้ยจังหวะนี้เราควรทำแบบนี้ใช่ไหมอะไรเงี้ยแบบมันคือมันจะทำให้เราคิดนะว่าสมมติเราแบบตอนเราเล่นเราอาจจะแบบไม่รู้ไงว่า เราแบบเอ้ยเราทำแบบนี้ถูกไหมแต่มุมมองเวลาเราเป็นคนดูอะทุกคนเราจะรู้ว่า เฮ้ยเราทำแบบนี้ดีกว่าเราทำแบบนั้นดีกว่าอะไรเงี้ยแบบมันจะเห็นชัดๆกว่าไงดังนั้นการ save วิดีโอก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้แบบว่าเรา improve skill ในการเล่นแม่งูได้มากขึ้นนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังนะครับก็ มีผิดพลาดประการใดก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับผมอะไรเงี้ยก็วันนี้ก็มาทำให้แล้วนะคนหวังว่าทุกคนจะเล่นแม่งูได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะครับแล้วเจอกันใน stream ครับผมบ๊ายบายครับ